ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 สกัดจับยาบ้าร่วม 200,000 เม็ดขณะกำลังขนข้ามชายแดนไทยเมียนมา ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 สกัดจับยาบ้าได้ร่วม 200,000 เม็ดในขณะที่คนร้ายกำลังลักลอบขนลำเลียงชายแดนไทยเมียนมา ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมืองออกลาดตระเวนในพื้นที่บริเวณท่าข้ามสีป่าแดงบ้านสีป่าแดงหมู่ที่ 9 ตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย พบผู้ต้องสงสัย 3 คนแบกถุงดำเดินข้ามลำน้ำลวกบริเวณชายแดนไทยเมียนมาจึงแสดงตัวขอตรวจค้นแต่ทั้ง 3 ทิ้งถุงดำแล้ววิ่งหลบหนีจากการตรวจสอบภายในถุงพบยาบ้า 190,000 เม็ดจึงได้ทำการตรวจยึดพร้อมประสานงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างให้มาทำการตรวจสอบก่อนส่งมอบให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ยังมีอีกหลากหลายข่าวสารที่น่าสนใจและต้องจับตามองสักครู่กลับมาติดตามรับชมค่ะ